จากข่าวร้ายจากการจากไปของแม่เย็นเสียงอีสานค่ะนับว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการหมอลำเลยก็ว่าได้นะคะปัจจัยหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญเลยเป็นสิ่งที่นักร้องกลางแจ้งจะต้องเจอค่ะหรือว่านักร้องหมอลำเนี่ยเลี่ยงไม่ได้นั่นเลยก็คือเรื่องมลภาวะหน้าเวทีคุณผู้ชมบางทีไปโชว์ไงดินแดงๆฝุ่นตลบกันอย่างนี้เนาะ
อืม ค่ะ โอ้อันนี้เข้าใจนะ
บางทีไร่องไร่อ้อยกันเนี่ยยังไม่ได้ทำให้เรียบร้อยยังไม่ได้รดน้ำก็ฝุ่นตลบกันเลย
อืม
คุณผู้ชมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝุ่นอย่างที่พูดไปหรือว่าภาษาหมู่เฮาเนี่ยเอิ้นว่าขี้ดิ้นขี้ดิ้น พอจะมีเวทีหมอลำมาตั้งนะเจ้าภาพหลายคนค่ะก็เร่งถมดินขึ้นมาใหม่ผลต่อเนื่องเนี่ยเลยก็คืออากาศที่มันไม่ปลอดโปร่ง
อืม
มลภาวะหน้าเวทีที่นักร้องเนี่ยมันต้องสูดดมเข้าไปทุกครั้งเวลาร้องเพลงมันต้องฮุบลมคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เต็มปอดเลยอันตรายมากจริงๆอย่างกรณีของแม่เย็นเองค่ะแกมีโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วยตอนร้องหมอลำเนี่ยก็ต้องคอยพ่นยาเพื่อไม่ให้อาการมันกำเริบ
อืม ค่ะ แกเป็นหอบหืดอะเนาะ
แต่ถ้าบวกกับมลภาวะหน้าเวทีเข้าไปอีกแม่เย็นเคยบอกกับสามีเอาไว้ค่ะมันเหมือนหายใจไม่เต็มปอดอ่ะ
อืม
เรานยกประเด็นนี้ไปถามนักร้องท่านอื่นๆคุณผู้ชมค่ะเคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองบ้างหรือเปล่าได้คำตอบจากน้องเต๋าภูสินเต๋าเนี่ยบอกว่าตอนนี้อายุแค่32ปีแต่รู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยมันอายุมากกว่านั้นเพราะว่าใช้ร่างกายแบบไม่ถนอมสุขภาพตัวเองเลยเรื่องกินนอนก็ไม่เป็นเวลานะคะพี่ส่วนเรื่องการเจอแฟนเพลงหน้าเวทีเต๋าบอกว่ามันเลี่ยงมลภาวะหน้าเวทีไม่ได้เลยทั้งฝุ่นทั้งควันบุหรี่แบบนี้เต๋าเป็นหนักถึงขั้นขนาดเลือดออกจากจมูกอะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ จ้ะ
ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นภูมิแพ้ เสร็จงานแต่ละทีเนี่ยขึ้นมาบนรถเนี่ย บางทีนะครับ ขอโทษนะครับน้ำมูกอะครับออกมาเป็นเลือดเลยนะครับ บางครั้งเราปฏิเสธไม่ได้หรอกเพราะว่าคนหน้าเวทีเขามาเขาเจอเราครั้งเดียวเขาจะได้เจอกับเราอีกไหมในชาตินี้ก็ไม่รู้แต่สิ่งที่ทำได้ก็พูดจาโดยสุภาพชนนี่แหละว่าถ้าเป็นไปได้กาหดเอาหน้ามาหดหน้าเวทีนะเด้อ
ค่ะ
เอาหน้ามาหดหน้าเวทีนะเด้อเจ้าภาพคนจ้างงานนะไม่ให้ฝุ่น
ค่ะ ลดฝุ่นมานิดนึงเนาะ
นิดนึงก็แล้วกันนะคะอ่ะนอกจากประสบการณ์ของน้องเต่าแล้วน้องอาอายค่ะหมอลำตัวน้อยจากคณะเสียงวิหกลูกพ่อนกพงศกรล่าสุดก็เพิ่งเข้าโรงพยาบาลมา
โอ้ยตัวจิ๋วเนี่ยนะ
โอ้ยเป็นห่วงเนาะนะบักอ้ายนะเพราะเจอฝุ่นหน้าเวทีทำให้มีการไอเนื่องจากพื้นที่ที่ติดตั้งบนเวทีนะเป็นดินทรายดินแดง
ค่ะ
เวลาคนเต้นนะแหมก็เต็มที่ไงพ่อแม่พี่น้องมันเตะฝุ่นขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะหน้าเวทีนี่ฟุ้งกระจายเลย
ค่ะ อืม
เวลาร้องเพลงมันต้องหายใจเข้าไปเต็มปอดค่ะหลีกเลี่ยงลำบากมากๆตอนนี้เนี่ยน้องมีอาการปอดอักเสบด้วยคุณผู้ชมต้องหยุดงานที่รับไว้นะคะพ่อนกขอโทษเจ้าภาพจริงๆแล้วก็อยากขอความกรุณาไปถึงเจ้าภาพท่านอื่นๆด้วย
ค่ะ
หากสถานที่แสดงเป็นดินทรายดินแดงอยากให้เอารถน้ำเนี่ยมารดเพื่อลดการเกิดฝุ่นนะเพราะว่ามลภาวะเนี่ยมันส่งผลต่อการแสดงของลูกๆจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขอความร่วมมือด้วยเวลามางานแบบนี้พี่ๆแม่ๆที่แบบว่าสูบบุหรี่สิงอมควันทั้งหลายเนี่ยเราได้ก็เพลาลงหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะ จ้า